สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกทักษะที่ เก้า นะคะ ที่สั่งงานพวกเราไปนะคะ ในข้อหนึ่งเนาะคิดว่าน่าจะสอนในห้องไปแล้วล่ะ แต่ว่ามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นั่งเรียนในห้องแล้วก็ตามไม่ทันเอาว่าแต่ละข้อมันคิดยังไงนะคะ อย่างข้อที่ หนึ่ง โจทย์ให้จำนวนสมาชิกของเซต A มาแล้วนะคะ มี สิบแปด นะคะจำนวนสมาชิกของเซต B จะมี ยี่สิบห้า ตัวด้วยกัน แล้วก็จำนวนสมาชิกของ A union B ก็คือทั้งวง A กับวง B รวมกันจะได้ สามสิบเจ็ด นะคะ โจทย์ให้หาจำนวนสมาชิกของ A intersect B ถามว่าอยู่ตรงไหนในแผนภาพ นี่เลย A กับ B intersect แปลว่าที่ซ้ำถูกต้องไหมคะ ยังจำไม่ได้จดไว้เลยนะคะ ชิ้นนี้มันหมายถึงตรงที่ A กับ B intersect กัน อยากรู้ว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่ ทีนี้ปกติครูบอกว่าถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้ให้เราเติมใจกลางความรู้สึกดีๆให้ได้ แต่มันดันเป็นข้อคำถามไปซะแล้ว แปลว่าข้อนี้ไม่ได้ให้ตรงกลางมา ทำยังไงแก้ปัญหา ไปเอาสูตรมาช่วยเรา เอ็น เอ union B มาจาก เอ็น เอ union แปลว่ารวมก็ใส่เป็นบวก บวกกับ เอ็น บี ลบตรงที่มันซ้ำกัน อ่า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดำเนินการแทนค่าเข้าไป union ให้มาแล้วนะคะ สามสิบเจ็ด ใส่เลขนี้ลงไปเลย เอ็น เอ มี สิบแปด ใส่เข้าไป เอ็น บี ยี่สิบห้า ลบตรงที่ A กับ B ซ้ำกัน ตรงนี้เราจะไม่แทนตัวเลขใดๆ เพราะมันคือข้อคำถามเห็นไหมเอ่ย นี่เลยนะคะ ละเอาไว้ อ่ะ แก้สมการย้ายข้างจากลบ เอ็น เอ intersect B ย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวกละ สิบแปด บวก ยี่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ เป็น สี่สิบสาม ย้าย สามสิบเจ็ด มา อ่า อ่ะ ตอบ หก เรียบร้อย